สวัสดีค่ะ มาพบกับ kirari nene กันอีกแล้วค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ในรายการหลอกมาล้วงนั่นเอง และแขกรับเชิญของ nene ในวันนี้ ถ้าใครเป็นสายเล่นเกม Minecraft แล้วก็จะต้องรู้จักเขาคนนี้แน่นอน หนุ่มหล่อผมฟ้านั่นเอง นั่นก็คือ พี่พีจากช่อง uke uke นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เย้
สวัสดีครับ
พี่พีแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมชื่อพีนะครับมาจากช่องโอเคโอเคครับผม
ไอ้ยา พี่พีพร้อมที่จะโดนในล้วงยังคะ
ล้วงอะไร
ถอดเลย อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> เดี๋ยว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 
ล้วงความลับค่ะ
อ๋อโอเคฮะ
อันนี้ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
โอเค <laughs> งั้นก็ถ้าพร้อมแล้วไปที่คำถามแรกกันเลยค่ะ
ครับผม
เริ่มด้วยคำถามแบบว่าเบาๆก่อน ทำไมพี่พีถึงได้มาทำ YouTube สายเกมเมอร์หรอคะ
อ๋อก็คือเมื่อก่อนนะเราจะมีช่องที่ดังๆอย่างช่องพี่ออยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมหลายๆคนที่ดู
ค่ะ
YouTube มานานๆน่าจะรู้จักนะแล้วต่อมาก็จะเป็นแบบพี่เอกอะไรอย่างนี้เราเห็นเขาเราก็แบบเอออยากลองทำบ้างอะไรอย่างนี้ทำไมเขาทำให้คนดูสนุกได้ขนาดนั้นเออเราก็เลยมาเริ่มลองทำดูนะฮะแต่ตอนแรกๆก็ยังไม่ได้ทำ Minecraft นะ ก็ยังเล่นเกมอื่นทั่วๆไปอยู่อะไรอย่างนี้
อ้าว อันนี้ nene อยากรู้มากๆ คือแบบว่าจะล้วงให้ลึกมากๆขึ้นแล้วนะคะ
อ่ะครับได้เลยครับ
สเปคผู้หญิงที่พี่พีชอบเป็นแบบไหนคะ nene สัญญาว่าจะไม่บอกพี่ขวัญแน่นอนค่ะ
<laughs> มันไม่เกี่ยวกันไงสเปคก็คือสเปคไงไม่เป็นไรหรอก
อ๋อ โอเคค่ะ
คือถ้าเอาแบบชอบจริงๆก็ อืมเอาเป็นแบบผู้หญิงที่แบบมองแวบแรกเรารู้สึกว่าคนเนี้ยน่ารักอ่ะมันจะเป็นแค่นี้เลยจริงๆนะ
โอ้ first impression
ใช่มันไม่ได้เกี่ยวกับหน้าตาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบถ้าเรามองแล้วคนนี้รู้สึกโอเคอะไรเงี้ยก็คนนั้นแหละแต่ว่าเออเรื่องนิสัยอะไรเงี้ยมันก็ต้องคุยกันอีกทีเนาะ
เราบาลักกักได้ไหมคะ
ไม่เกี่ยว
เอาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวทุกคนไม่เกี่ยวนะคะไม่เกี่ยว
จริงๆถ้าจริงๆไม่ชอบคนบาลักกักสักเท่าไหร่ชอบแบบเออพอดีพอดีสมส่วนอะไรอย่างนี้
ไม่ได้เพราะว่าพี่ขวัญบาลักกัก
เดี๋ยว
เอาไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนเราเปลี่ยนเรื่องดีกว่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
<laughs> ตอนนี้นะคะพี่พีหน้าแดงแป๊ดเลยแป๊ดแดงแป๊ด พี่พีกลัวอะไรมากที่สุดในชีวิตคะ เช่นแมงสาบอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ากลัวมากที่สุดถ้าเห็นแล้วแบบเออไม่กล้าเข้าใกล้เลยจะเป็นจิ้งจก
ทำไมมันตัวกระจิ๊ดเดียวนะ
อืมมันกลัวตั้งแต่เด็กแล้วว่าคือเมื่อก่อนบ้านคือเป็นบ้านปู่บ้านย่าก็จะแบบเออมันจะมีต้นไม้รอบๆอย่างนี้พวกจิ้งจกมันก็จะเยอะใช่ไหมก็กลัวมาตั้งแต่เด็กเลยจำความได้ก็รู้สึกกลัวมันมากเลย
แล้วอย่างเงี้ยตุ๊กแกอะคะ
ตุ๊กแกก็กลัวแต่คือมันก็ไม่ค่อยได้เจอบ่อยไงตุ๊กแก
อ๋อ ใช่ใช่ใช่จิ้งจกหาง่ายกว่า
อ่า ใช่จิ้งจกคือมันมีทุกบ้านอยู่แล้วตุ๊กแกยังไม่ค่อยมีอะไรอย่างนี้
แค่ได้ยินเสียงก็หลอนแล้วมันจะร้องว่า ตักแก่อย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ก็จริงๆบ้านปู่บ้านย่าเคยมีนะแต่โดนจับไปปล่อยหมดแล้วแต่จิ้งจกคือมันไม่มีทางหมดอยู่แล้ว
ใช่มันเยอะมากเลย
เคยโดนจิ้งจกกัดเท้าด้วยนะคือแบบตกใจสะดุ้งเลยใช่ใช่อยู่ก็วิ่งมากัดเท้าแต่มันไม่ได้เจ็บนะแต่มันตกใจเพราะเรากลัวมันอยู่แล้วไง
กัดด้วยเหรอ มันอาจจะตาบอดแล้ววิ่งเอาหัวกระแทกนิ้วเท้าก็ได้นะคะ
ไม่อาจจะเห็นเท้าอร่อยน่ากินอะไรเงี้ย
อ่ะเดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่แล้ว มาเป็นที่เขาถามต่อไปแล้วนะคะ
ครับ
พี่พีรู้จัก VTuber ทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศคนไหนบ้างคะ แล้วก็สนิทกับ VTuber ไทยคนไหนไหมคะ
อ๋อถ้าต่างประเทศนี่คือเคยเห็นผ่านๆแต่แบบไม่ได้ติดตามอะไรมากก็จำชื่อไม่ได้อะนะแต่ถ้าคนไทยถ้าเคยร่วมงานด้วยรู้จักก็จะเป็นไอชา
ค่ะ ไอชาชาแนล น่ารัก
ใช่แล้ว
และตอนนี้ nene ก็เป็นคนสนิทของพี่พีด้วยนะคะ
โน้สนิทเลยเหรอ <laughs> คุยกันเลย
สนิท นี่เราเป็นเพื่อนสนิทกันได้แล้วเนี่ยเพราะเราคุยกันแล้วนะ
<laughs> อ๋อ อ๋อสีปึกเลยเนาะ
สิปึกสิปึกสิปึกรู้แล้วว่ากลัวจิ้งจก
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เป็นคำถามที่ไม่น่าตอบเลยอะแบบไม่ค่อยอยากบอกใครเดี๋ยวโดนแกล้ง
<laughs> หลังจากนี้ต้องมีคลิปพี่พีโดนแกล้งได้เลยออกมาได้เลย
เฮ้ยใครแกล้งอะโกรธบอกเลย
น่าจะเป็นพี่ขวัญพี่ขวัญ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทุกคนห้ามไปบอกใครนะว่าพี่พีกลัวจิ้งจกห้ามบอกว่ากลัวจิ้งจกนะคะทุกคนห้ามพูด
ก็บอกอยู่ไม่ใช่เหรอเนี่ย
เอาละเอาละ <laughs> งั้นเรามาถามถึงการ์ตูนที่พี่พีชอบกันดีกว่า การ์ตูนแอนิเมชันที่ชอบมากที่สุดคือเรื่องไหนคะขอแค่เรื่องเดียว
อืม ถ้าชอบที่สุดเรื่องเดียวเลยก็ให้เป็นนารูโตะ
มา
ใช่เพราะว่าชอบในตัวนารูโตะที่มันแบบเป็นแค่เด็กกากๆคนหนึ่งอะตอนเริ่มเลยอะแบบตอนเด็กๆคือนารูโตะมันไม่ได้เรื่องเลยแล้วแบบมันก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองจนแบบเป็นคนที่แบบเออเป็นโฮคาเงะได้ใช่ไหมถ้าใครดูมานะ
ค่ะ
ก็คือทำตามความฝันของตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยนะ
นารูโตะ
ซาสึเกะ
<chuckles> มันจะโวยวายโวยวายนิดนึง
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ชอบแปลงร่างเป็นผู้หญิงโป๊ด้วย
อ๋อ <laughs> โฟกัสตรงนั้นใช่ไหม
อันนี้เด็กๆชอบใจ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 ตรงนั้นเลยค่ะตรงนั้น
<chuckles> อ๋อโอเค
<laughs> แล้วถ้าเกิดว่าพี่พิมพ์ไม่ได้ทำ YouTube แล้วคิดว่าตอนนี้ทำงานอะไรอยู่คะ
คิดว่าทำงานอะไรอยู่เหรอ
ใช่
ก็น่าจะทำงานเกี่ยวกับ ที่มันตรงกับสายที่เรียนมาอะไรอย่างเงี้ยถ้าตอนนั้นก็น่าจะ คงเป็น นายธนาคารหรืออะไรอย่างงี้มั้ง
ว้า
น่าจะพนักงานบัญชีอะไรอย่างเงี้ย
ว ไอ้ยะไอ้ยะผู้จัดการสาขาอะไรอย่างนี้
เอง เอออาจจะใช่อาจจะเป็นผู้จัดการสาขาแต่ว่าถ้าชอบจริงๆใจอยากทำอะไรที่มันเกี่ยวกับพวกจัดอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยนะ organize อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ
แต่มันไม่ได้เรียนมาไงเราเพิ่งรู้จักตอนที่แบบเออไม่กี่ปีมานี้เอง
สุดยอด อ่าแต่ก็คือเรียนเกี่ยวกับบัญชีมาใช่ไหมคะ
เรียนบริหารมาใช่
ว้าว อันนี้คำถามจะแบบว่าจะถามแบบว่าแบบส่วนตัวส่วนตัวแบบว่าคำถามลับๆแล้วพร้อมไหมคะ
อ่าฮะได้เลย
คือแบบว่า พี่พีชอบกางเกงในแบบไหนคะ ระหว่างจีสติง ลูกไม้หรือว่ายางยืดธรรมดาแบบว่าเด็กๆอะค่ะ
<laughs> ตั้งเด็กๆด้วยเหรอคือผู้หญิงส่วนมากเขา มีแบบไม่เด็กแต่ก็ไม่ผู้ใหญ่ไหม
อ่ะได้ได้ได้
ก็แบบธรรมดาธรรมดาคือไม่ได้ชอบอะไรเป็นพิเศษ
อ๋อ แบบว่าไม่ได้แบบว่าจีสติงเท่านั้นอะไรอย่างงี้ไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ <laughs> ไม่ได้ชอบเลยลูกไม้ก็ไม่ชอบ
อ๋อ ชอบแบบธรรมดา คำถามต่อไปจะเป็นคำถามที่เครียดแล้ว เครียดมากๆแล้วคิดยังไงกับการบูลลี่ในโลกออนไลน์คะแล้วถ้าเกิดว่าพี่พีโดนพี่พีจะมีวิธีจัดการยังไงบ้างคะ
อ่าฮะ ใช่ อืม เอาจริงๆคือทำ YouTube เนี่ยเรื่องการบูลลี่น่าจะหนีไม่ได้นะน่าจะโดนกันเกือบทุกช่องนะคิดว่าก็แบบตามคอมเมนต์อะไรอย่างงี้ก็เห็นเด็กมาเม้นต์บ่อยๆแบบ
ใช่ไหม
พี่อ้วนจังอะไรอย่างเงี้ยก็โดนบ่อยมากเพราะว่าจริงๆเราก็อ้วนขึ้นจากตอนทำแรกๆก็ไม่แปลกใจที่เด็กจะพิมพ์อย่างนั้นแต่คือมันก็เป็นเรื่องที่ไม่สมควรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือเรื่องพวกนี้คือถ้าเราไม่ได้สนิทเออจริงๆต่อให้สนิทเนี่ยถ้าเขาไม่ชอบเราก็ไม่ควรทำอยู่แล้วนะ
ใช่
ก็คือเรื่องอะไรแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เจ้าตัวเขารู้อยู่แล้วแหละว่าเขาอ้วนหรือว่าเขาเอออะไรยังไงก็ตามอ่ะเราไม่จำเป็นต้องไปตอกย้ำเขาให้เขารู้สึกแย่ลงเออใครก็ มีดีมีแย่ในตัวเองเขารู้ตัวอยู่แล้วนะเราไม่จะเราแค่ มาให้กำลังใจกันหรือว่าพูดคุยกันธรรมดาดีกว่านะไอ้เรื่องแบบนี้คือเราไม่สมควรจะไปกระทำใส่ใครทางนั้นนะครับไม่มีใครสมควรถูกบูลลี่ทางนั้นเออ
ใช่ ใช่ไม่ควรไปพูดถึงปมด้อยของเขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ก็ถ้าเวลาที่โดนแล้วจัดการยังไง คือถ้าเป็นคนใน Facebook หรือว่าคนรู้จักอะไรอย่างงี้ก็ ส่วนมากก็จะแค่บอกไปตรงๆก่อนถ้าเราแบบกล้าพูดกับเขานะถ้าเราแบบรู้จักระดับหนึ่งเราก็พูดไปตรงๆว่าเราไม่โอเคถ้าเขาปรับเปลี่ยนก็โอเคก็หายหายกันไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ว่าถ้าเขาไม่หยุดเราก็แค่เลิกคบเขาไปอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ ปิดแจ้งเตือนเขาอะไรเงี้ยเราก็แค่ไม่รับรู้อะไรอย่างเงี้ยนะเราก็ไม่จำเป็นถึงขนาดต้องไปลบเพื่อนหรือลบอะไรคือเราก็มีเหตุผลในการเป็นเพื่อนอย่างอื่นกันอยู่เนาะ
นะใช่ใช่
แต่ว่าถ้าเป็นแบบ เด็กมาคอมเมนต์หรืออะไรเงี้ยบางทีก็จะไปกวนกลับหรือไม่ก็บางทีก็ไม่ได้สนใจปล่อยผ่านไปหรือไม่ก็บล็อกแล้วแต่อารมณ์
นะนะ
<laughs> ใช่
ใช่ค่ะเขาที่ตบมือเย้
<chuckles>
เดี๋ยว nene จะบูลลี่พี่พีมั่งพี่พีหลอกเกินไปหลอกเกินไปแล้ว
เดี๋ยวไม่ <chuckles> ไม่ใช่การบูลลี่ไปได้
เอาละเราไม่ใช่เหรอคะ
โอเค
นี่จะบูลลี่เลยนะหลอกเกินไปแบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะ
<chuckles> พูดขนาดนี้เขินก็ได้
ไอ้ ไปใจจีอันนี้บูลลี่นะเนี่ย
<chuckles> บูลลี่แล้วใช่ไหม <chuckles>
จะบูลลี่แล้ วอยากให้พี่พีนะคะพูดอะไรกับคนที่กำลังจะมาทำ
ใช่ใช่
YouTube แบบพี่พีหน่อยค่ะ
อ๋อ ก็ การทำ YouTube ช่วงนี้คือคนทำเยอะแล้วใช่ไหม การแข่งขันมันก็จะสูง คนเก่าก็ต้อง พยายามมากขึ้น คนใหม่ก็ต้องพยายามเหมือนกัน เพราะว่าเริ่มต้นมามันไม่มีอะไรง่ายอยู่แล้ว การทำทุกอย่างไม่มีคำว่าง่ายเลย
ค่ะ
ก็ต้องสู้ต่อไป ถ้าตอนแรกมันอาจจะวิวน้อยหรืออะไรก็ตามเราก็แค่พยายามมันต่อไปหรือไม่ก็ลองปรับเปลี่ยนอะไรที่มันดูโอเคขึ้นสำหรับเราอะไรอย่างนี้โอ เราต้องคอยดูว่าคนที่มาติดตามเราเขาชอบอะไรแบบไหนแล้วก็พยายามปรับเปลี่ยนตามคนที่เขามาตามเราแต่ว่าไม่ได้ต้องเปลี่ยนตัวเราไปเป็นอีกคนนึงนะ
ค่ะ
ก็ให้มันแบบควบคู่กันไปอ่ะแบบหาเส้นตรงกลางอะไรอย่างนี้แต่ที่แน่ๆคืออยากให้เป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดละกันนะ
ได้ค่ะ เย
โอเค้
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ยังไงวันนี้นะคะ nene กับพี่พีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องของพี่พีช่อง uke uke กันด้วยนะคะ แล้วก็อ่านถูกไหมอ่ะ
ถูกถูกถูกแต่ว่า
โอเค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 
เสียงมัน <laughs> การแบบออกเสียงมันตลกนิดนึง
น่ารักจะตายโอเคโอเคเนี่ย
<laughs> โอเค
นะใช่ไหม ใช่ต้องได้แล้ว
ใช่ใช่ใช่ ใช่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 
<laughs> แล้วก็อย่าลืม
ใช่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 
กดติดตามช่องของเดเดแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะวันนี้ nene กับพี่พีขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามช่อง uke uke ของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องน้อง nene ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ